ต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่สุดท้ายในวันนี้ระหว่างทีมหนองเกียบกับทีม โนนแดงจากสายดีนะครับก็ไอ้นักกีฬาสัมผัสมือกันนะครับ คณะกรรมการผู้ตัดสินคู่สุดท้ายในวันนี้ประกอบด้วยพุทธิพงศ์อสิสิงห์นะครับจากร้อยเอ็ด กรรมการอาลีฟานสะแลแมจากยะลา กรรมการวสันต์เผือดนอกจากขอนแก่น และกรรมการฟีรดาดือราเมจากนราธิวาสนะครับ ตอนนี้เป็นคู่ที่5คู่สุดท้ายในวันนี้แล้วนะครับ ก็ทั้งสองทีมนะครับ ก็ตอนนี้ พร้อมในสนามแล้วนะครับ กำลังเก็บภาพแล้วก็ วางแผนการเล่นนะครับ ในช่วง สุดท้าย มาในโทนสีม่วงขาวนี่คือโนนแดงนะครับ แล้วก็โทนขาวฟ้านะครับ นั่นคือหนองเกียบนะครับ
อย่าลืมเด้อ
ขอใบรายชื่อทั้งสองทีมด้วยนะครับผมนึกว่าส่งมาแล้วนะครับ ขอใบ รายชื่อด้วยนะครับนักกีฬา ก็แจ้งให้ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตัวหลัก14ตัว หรือผู้เล่นสำรองนะครับ หากจะมีการทักท้วงนะครับก่อนที่จะลง เป็น ผู้เล่นในสนามนะครับก็สามารถทักท้วงได้ตลอดเวลานะครับ และผู้ถูกทักท้วงมีหน้าที่นะครับจะต้องแสดงหลักฐาน นะครับ ให้ปรากฏนะครับ เป็นการเคลียร์ตัวเองนะครับเราก็ทราบอยู่แล้วว่ากฎกติกามารยาทของเราเกี่ยวกับตัวผู้เล่นมีข้อเดียวนะครับก็คือต้องเป็นคนในตำบลสะแกโพรงของเราเท่านั้นและ2มีรายชื่อในการส่งตัวนะครับ มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับในวันที่ทำการแข่งขันครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวให้เขาประท้วงกันมันเดียวกัน
ขอใบรายชื่อด้วยนะครับขอรายชื่อผู้เล่นด้วยนะครับ ของหนองเกียบโนนแดงนะครับเขียนลายมือสวยๆหน่อยนะครับ ไม่สวยมากไม่เป็นไรขอให้ตัวโตๆอ่านง่ายๆนะครับ เอาละครับเริ่มแล้ว วันนี้ไม่ต้องใช้เอี้ยมนะครับ คู่นี้ สีเสื้อก็ ต่างกันชัดเจนอยู่นะครับ ไปที่โนนแดง คู่นี้ก็จะเบาสายนี้จะเบากว่าทุกสายนะครับเนื่องจากว่ามีอยู่แค่3ทีมแค่นั้นเองนะครับ โนนแดงนี่ถ้าชนะนี่ก็จะเป็นที่1นะครับ หรือเสมอก็น่าจะมีสิทธิ์ผ่านนะครับ แค่เสมอ นะครับสำหรับโนนแดงเนี่ยเพราะว่าชนะมาแล้ว1นัดนะครับ ก็ ผลออกไปนะครับจะรอเป็น ลูกทุ่ม